คำว่าเที่ยงคําว่าแน่นหนาทาวรหรือกีรังมั่นคงเป็นสิ่งที่โลกต้องการในส่วนที่พึงปรารถนาเช่นความสุขเป็นต้นแต่สิ่งดังกล่าวนี้เราจะหาได้ที่ไหนเพราะในโลกนี้เต็มไปด้วย สิ่งที่ขัดต่อความต้องการทั้งเราทั้งนั้นคือเป็นประปักษ์ลึกรง,งันข้ามไปหมดมีพปเรื่องอันนีจังน่ะทวาสุขก็มีทุกข,ขังเข้ามาเสียอนัตตาเข้ามาเสียนี่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไม่โดยถูกต้องสิ่งนี้เราค้านไม่ได้เพราะเป็นของตายตัว ธรรมก็แสดงตามความจริงที่มีอยู่อย่างตายตัวไม่ได้หาอะไรมาเพิ่มเติมคำทั้งสอนของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เราอยากเข้าใจว่าท่านหาอะไรมาส่งเสริมเพิ่มเติมสิ่งที่มีอยู่แล้วให้มากขึ้นหรือให้ลดน้อยลงไปหรือไม่มีก็หาเรื่องว่ามีอย่างนี้ไม่มีท่านจะแสดงตามหลักความจริงล้วนๆทั้งนั้น ไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดจุดของศาสนาอันแท้จริงที่สอนเพื่อดำเนินหรือการหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้พอควรท่านก็สอนไว้แล้วว่าสัพป,ปาปาปัสะอาการณนังการไม่ทำความทั่วทั้งปวงหนึ่งนั่นกุศลสู้ประซัมปดาการยังกุศลคือความฉลาด ในสิ่งที่ชอบทำให้ถึงพร้อมหนึ่งสกิตะประโยชน์ปัน,นังทำปิดของตนให้ผ่องใสจนกระทั่งถึงความบริสุทธิ์หนึ่งเจตังพุทธานาสาสนังนี่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะคือชี้ในวันนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มีองค์ใดที่จะแสดงให้แตกต่างนี้ไป เพราะความจริงทั้งหลายไม่มีของแตกต่างไม่ว่าจะสมัยใดก็าตามมีเรื่องอนิจจังทุกขังานาตาอยู่เป็นประจำโลกมานมนานแม้พระพุทธเจ้ายังไม่ไ,มได้ตรัสรู้ขึ้นมาเป็นระหว่างสุญญากับคือไม่มีคำสั่งสอนแสดงเรื่องความจริงเหล่านี้ก็ตามความจริงเหล่านี้ก็มีมาดั้งเดิมมีมาประจำอย่างนั้นสิ่งที่เราต้องการ เราจะหาได้ที่ไหนโลกกว้างแสนกว้างเต็มไปด้วยสิ่งดังกล่าวนี้ทั้งนั้นแม้แต่ร่างกายของเราก็เต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้หมดทั้งตัวเมื่อเราคิดอย่างนี้แล้วก็เหมือนกับจะหาที่เหยียบย่างไม่ได้หาที่ตรงจิตตรงใจลงไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันก็สถานที่ว่าตรงจิตตรงใจลงไม่ได้นั่นแหละคือสถานที่พึงหวังของเราพระพุทธเจ้าก็ สำเร็จทรงสําเร็จความมุ่งหวังจากสถานที่นั้นพระสงฆ์สามวกที่ได้เป็นสรนารณะของพวกเราก็สําเร็จความมุ่งหวังในจุดนี้ธรรมที่จะนํามาประกาศสอนโลกให้พวกเราทั้งหลายได้ยึดถือตลอดมาก็ออกมาจากจุดนี้คือใจที่ห้อมล้อมอยู่ด้วยกองอนิจจังทุกขังหน้าตานั้นแหละและเป็นผู้รับทราบเป็นผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องอนิจจังทุกขังหน้าตาที่มีอยู่ เต็มโลกแต่จุดนี้ก็เป็นเป็นจุดที่จะปลอดภัยได้เมื่อดำเนินตามหลักธรรมคาตั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ชี้ไว้แล้วโดยถูกต้องเราเกิดมาด้วยกันทั้งคนไม่มีอะไรบกพร่องในความเป็นมนุษย์ตามสมมุติยมเต็มตัวเราจะทำอย่างไรจึง จะส่งเสริมคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ที่ไม่บกคร่องนี้ให้มีความสมบูรณ์ขึ้นด้วยคุณธรรมที่จะจะรับจากกองนิจังทุกขังหน้าตานี้ดังที่เราทั้งหลายได้มาบำเพ็ญอยู่เวลานี้และบำเพ็ญเรื่อยมานี่แลคือทางํำเนินเพื่อความลบดีปรดไทยทั้งหลายได้โดยลำดับจนกระทั่งหลุดพ้นไปได้ถึงสิ่งที่พึงหวังจะเรียกว่านิจังเป็นของเที่ยงก็ได้ เมื่อไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีอะไรเข้ามาทําลายความมุ่งหวังไม่มีทําอะไรเข้ามาทําลายจิตใจให้เดือดร้อนวุ่นวายแล้วเราจะเรียกว่านิจจังคือความเที่ยงก็ได้สุขขังอันเป็นอรมมาสุก็ไม่ผิดเราจะเรียกว่าอัตตาเข้ามาชี้เป็นตนแท้ตนในหลักธรรมชาติแต่ไม่ได้หมายถึงว่าอัตตาที่เป็นคู่กับอนัตตาอัน,นั้นเป็นความสมมุติอีกขั้นหนึ่ง แนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติเพื่อความแท้่ยงลาดปลอดภัยไปโดยลำดับไม่ว่าภายนอกภายในไม่มีสิ่งใดที่จะนอกเหนือจากพระโอาวาทคำสั่งสอนของพุทธเจ้านี้เพราะฉะนั้นาศาสนาจึงไม่มีทางล้าสมัยเป็นมัชฌิมาอยู่ในท่าำกลางแห่งความประพฤติความเป็นไปของโลกอยู่เสมอไปคือเหมาะสมกับโลกทุกการทุกสมัย เรียกว่ามาัดขิมาคือถูกต้องดีงามเหมาะสมกับการประพฤติแต่ประพฤติตัวให้เป็นเช่นไรด้วยหลักธรรมที่สอนไปแล้วนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความราบรื่นดีงามด้วยกันทั้งนั้นเฉพาะอย่างยิ่งการประพฤติต่อจิตใจคือการอบรมจิตใจยิ่งเป็นสิ่งสําคัญมากในตัวของเราเวลานี้เราเป็นความแน่ใจแล้วยังว่าเราได้ หลักเป็นที่พึงใจเริ่มจะได้หลักเป็นที่พึงใจแนบอยู่กับใจของเราไม่เดือดร้อนวุ่นวายเมื่อคิดถึงเรื่องอนาคตนับตั้งแต่ขณะต่อไปนี้จนกระทั่งถึงอวสานใน่ชีวิตและตลอดไปถึงพบหน้าสาตหน้าเราเป็นที่แน่ใจได้แล้วอย่าง พระพุทธเจ้าท่านไม่สอนให้คนโง่ต้องในพิจารณาเสมอความเป็นมาของเราเป็นมาแล้วเท่าไหร่เมื่อลบแล้วมีอะไรบ้างที่เหลืออยู่แล้วต่อไปนี้เราจะหาอะไรมาบวกให้มีความเพิ่มขึ้นในสิ่งที่เราต้องการหรือจะมีแต่เครื่องหมายลบไปเรื่อยๆถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าขาดทุนเราทุกคนเกิดมาไม่ต้องการความขาดทุนค้าขายขาดทุนก็ไม่ เป็นสิ่งที่โลกปรารถนากันอะไรๆก็ตามขึ้นชื่อว่าขาดทุนแล้วขาดแล้วขาดเราขาดมาอยู่ไม่ถอยก็ล่มจมไปได้เราก็เมื่อขาดทุนมุภานาจิตใจคือขาดทุนจากคุณงามความดีมีแต่สิ่งที่ไม่ดีเหยียบย่ําทําลายไปอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ล่มจมได้เช่นเดียวกันกับเรื่องสมบัติเงินทองภายนอกเพราะฉะนั้นเราจึงควร ได้สังเกตสอดรู้เรื่องของเราทั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแต่พอย่างยิ่งการจิตตะภาวนาเป็นเรื่องสำคัญที่จะทดสอบตนและเห็นอย่างประจักษ์ไม่มีความรู้ใดที่จะแหลมคมยิ่งกว่าความรู้ที่เกิดขึ้นจากด้านจิตตะภาวนาจะสอดแทรกไปหมดบรรดาความจริงที่มีอยู่ที่ไหนไม่ว่าดีชั่วหยาบละเอียดจะนอกเหนือปัญญานี้ไปไม่ได้ เราค้นรู้ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระนี่เพื่อให้ยึดเอาสิ่งที่เป็นสาระขึ้นมาจากการค้นการพินิจพิจารณานี้เป็นสิ่งที่ทําได้ดังที่เจ้าเคยดําเนินมาแล้วพิจารณาอนิจจังคือความไม่เที่ยงความแปรสภาพแห่งสังขารร่างกายและสิ่งท,ทั่วไปนั่นแหละเป็นอารมณ์ให้จิตของเราได้ค้าหาที่พึงที่ยึดอันเป็นหลักเกณฑ์ที่เป็นสาระคุณสําคัญท่านพิจารณา ร่างกายซึ่งเป็นของไม่เที่ยงนี่แหละแล้วได้คุณธรรมซึ่งเป็นที่แน่ใจขึ้นมาจากการพิจารณาเหล่านี้หนังสือเรอาอ่านมาจนติดปากจนชินอ่านที่ตรงไหนก็เจอตั้งแต่เรื่องอนิจจังเรื่องทุกข,ขังเรื่องอนาาัตตาแต่ไม่สะดุดจิตสะดุดใจอย่างนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้สอนอย่างลอยๆยครูที่ท่านจดจารึก ลงไว้ก็ไม่ได้จารึกแบบลอยๆอยผู้อ่านอ่านแบบลอยๆยไม่ได้คิดเลยกายเป็นเรื่องศาสนาไม่เป็นของจาเป็นเป็นของลอยๆอยไปเสียทั้งๆท,ที่ตัวเราลอยเราไม่รู้นะเราเห็นอื่นๆเ,เป็นเรื่องลอยๆยไปเสียตัวของเราเองนั่นแหละลอยลมหาหลักยึดไม่ได้มันก็มาเสียตรงนี้เพราะนั้นเราจึงต้องพิจารณาให้ถึงจิตถึงใจ เรื่องทุกขังก็ห้มันชัดในตัวของเรามีอยู่ในตัวของเราทําไมจะไม่รู้พระพุทธเจ้าท่านทําไมรู้ว่าอะไรมันเป็นทุกข์นอกจากเรื่องทานเรื่องขันเรื่องจิตใจแล้วไม่มีอะไรเป็นทุกข์ในโลกนี้เพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบใน่านในขนันอันนี้ตั้งแต่วันอุบัติขึ้นมาจนกระทั่งวันอวสาแนแห่งชีวิตจะต้องรับผิดชอบกันเรื่อยๆไปเช่นนี้หนักเบาอะไรต้องเราต้องรับภาระทางนั้นอันนี้จังมีอะไรแปรบ้างหรือไม่แปร ى? ถ้าในตัวของเรานี้ตูวที่อื่นมันกลายไปมุมรานอกสุ่มเอาในสุ่มนี่แหละคือตัวของเราเนี่ยค้นเข้าไปที่ตรงนี้มีอะไรแปลบ้างเราเห็นอยู่ทุกระยะเ่ถ้าใช้ปัญญาพิจารณา ธรรมาชาติปิทุูขาชราปิดุกขามานำปิดดูขังเราก็สวดซะจนชินปากแต่ใจไม่อยู่กับชาติปิทุขาชราปิดดูขามันอยู่เนาะไปไหนก็ไม่รู้ก็เลยสักแต่ว่าสวดสักแต่าว่ากันไปเป็นทํานองทำเนียมไปแต่กิเลสที่อยู่บนหัวใจเรามันไม่ใช่ทํานองทำเนี่ยมมันเป็นกิเลสจ,จริงๆมันก่อควรจริงๆทําความทุกข์ให้เราจริงๆเนี่ยการแก้กิเลสการแก้ความ ไม่ดีย่ภาในจ,ใจิตใจจึงต้องทําด้วยความจงใจทําด้วยความอุตสาห์พยายามทําด้วยความปากกักจิตปักใจจงใจจริงๆทําด้วยความอุตสาห์พยายามภาพเพียนหนักก็สู้เบาก็สู้เช่นเดียวกับเราตกน้ําพยายามแแบบ่ายขึ้นบนบกกําลังมีเท่าไหร่ก็ต้องทุ่มกันลงอืจนกระทั่งชีวิตหาไม่แล้วจึงจะยอมจมน้ําตายหากว่ายังมีพอตะเกียกตะกายอยู่แล้วจะไม่ยอมจมน้ํานี่อันนี้ก็เช่นเดียวกัน จะสมกับที่พระพุทธเจ้าท่านประทานโอวาทแก่สัตว์โลกไว้ด้วยพระเมตตาอย่างเต็มท,ทัศนแล้วก็เข้ากันได้ําหลับพระเมตตาที่ทรงสั่งสอนสัสตว์โลกด้วยอัดด้วยธรรมเราสนองท่านด้วยการประพฤติปฏิบัติแต่ว่าจงักพักดีต่อพระพุทธเจ้าก็ถูกแต่ว่ามีความจงักพักดีต่อตัวเพื่อความสุขความเจริญแก่ตัวก็ ก็ได้ไม่ผิดแต่สรุปแล้วก็คือเพื่อเราอย่างเดียวเท่านั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้มาแบ่งสรรปันส่วนอะไรกับพวกเราวันหนึ่งคืนหนึ่งคืนหนึ่งผ่านไปอยู่เรื่อยๆถ้าจะสดุดใจเราก็ควรจะสดุดผ่านบัททะไรก็หมดไปทันนั้นไม่มีทางที่จะย้อนกลับมาในความผ่านไปแห่งร่างกายของเราทุกส่วน วันคืนปีเดือนมันมีมืดกับแจ้งจะว่าผ่านไปหรือผ่านมาก็แล้วแต่มันมีมืดกับแจ้งเท่านั้นแต่เขาเรียกว่าเวลาที่ผ่านไปสังขารร่างกายก็มีความผ่านไปเช่นนั้นเหมือนกันผาดผ่านไปโดยลําดับไม่มีการย้อนกลับสําหรับร่างกายอันนี้จะต้องไปถึงที่สุดจุดหมายปลายทางในวันหนึ่งแต่ว่าปลายทางนั้นก็คือที่สุดแห่งชีวิตนั่นแหละไม่ใช่ปลายทางที่เราต้องการเพราะความตายไม่มีใครต้องการ แต่ก็ต้องเจวด้วยกันทุกคนเพราะการเกิดกัะการตายเป็นของคู่กันอยู่แล้วเรียนตรงนี้ให้เห็นชัดเจนเราจะน่หายสงสัยเรียนอะไรก็มาหายสงสัยถ้าไม่เรียนตัวเองเพราะตัวเองเป็นผู้หลงตัวเองเป็นผู้ยึดตัวเองเป็นผู้รับผลแห่งการยึดการถือของตนหรือเรียยว่าตัวเองเป็นผู้รับ ผล่งความผิดทังตนเองจิ่งต้องเรียนลงที่ตรงนี้ชาติปิตุขาเรียนให้ถึงใจขณะที่เกิดทุกข์แสนสาหัสเราจําไม่ได้รอดตายมาแล้วถึงมาเป็นมนุษย์นั่นท่านบอกว่าชาติปิตุขาท่านพูดด้วยความจริงแต่เราจําไม่ได้เสียเหมือนกับว่าไม่ไม่ใช่ความจริงชาติปิตุขาคามุกเงันๆงน สี่ขาห้าขาสี่เท้าห้าเท้าไม้ยันงุ่นยันนี้ดีที่ไหนน่นมานนำพี่ดูขังก่อนที่จะตายก็กระวนกระวายแสนสหัสทั้งผู้ที่มีชีวิตทั้งผู้ที่จะผ่านไปต่างคนต่างมีความเดือดร้อนด้วยกันไม่มีกองทุกอันใดที่จะมากยิ่งกว่าเวลานั้นผู้เป็นญาติเป็นมิตรผู้เกี่ยวข้องลูกเต่าหลานเลี้ยสามีภรรยาก็ต้องเดือดร้อน เต็มหัวใจในขณะนั้นผู้ที่จะผ่านไปก็เดือดร้อนเต็มหัวใจจะไม่เรียกว่าทุกข์อย่างไรถ้าเราเรียนให้เห็นความจริงเช่นนี้แล้วทําไมเราจะไม่ได้คติจากการพิจารณาเช่นนี้แล้วอะไรมันถึงจะสูขก็พิจารณาให้ทราบคือเราบังคับไม่ได้นั่นแหละมันถึงเป็นไปเช่นนั้นหากเป็นสิ่งที่บังคับได้แล้วโลกนี้ไม่มีป่าชา้าเพราะสัตว์และบุคคลบังคับกันได้ด้วยกันแต่นี่เป็นสิ่งที่สูงวิสัย นี่เรื่องของชาติปีตุขาชาาปีตุขามรณะปีตุขังแล้วอยู่ที่ไหนที่อธิบายมาเวลานี้อยู่กับเราทุกคนไม่บกพร่องสิ่งนี้จะต้องเจอด้วยกันทั้งนั้นแม่ผู้เทศก็พ้นไปไม่ได้เพราะเป็นความจริงเสมอกันนี่ท่านก็เรียกว่าสัจธรรมเราเรียนสัจธรรมนี้ให้เข้าใจเรื่องสัจธรรมแล้วพยายามตักตวงความดีในขณะที่สิ่งเหล่านี้ยังไม่สลายตัวซึ่งกำลังเป็นเครื่องมือของเรา อยู่ดีๆนี้ให้ได้รับผลประโยชน์ขึ้นมาอย่าให้เสียเว,เวลาไปเปล่าๆภาวนานั้นเนี่ยทราบเรื่องเหล่านี้ได้ดีพระพุทธเจ้าก็ภาวนาจึงทราบเรื่องเหล่านี้นะน,นําเรื่องเหล่านี้มาสอนสัตว์โลกเราก็ดําเนินตามท่านให้ทราบเราเคยไปเมืองนอกเมืองนาทวีปไหนเราเคยไป ดูโลกด้านโลกนี้ดูโลกไหนก็ไม่หายสงสัยดูโลกไหนก็แบกกองทุกไปไม่มีอะไรบกพร่องทุกไปทุกแห่งทุกผลเราตัวเราไปที่ไหนเป็นทุกไปนั้นคาว่าเป็นสุบลื่นเลิกลบบ้างก็เป็นความสําคัญของตนต่างหากแต่ถ้าได้เห็นทุกภายในนี้แล้วถ้าได้ดูโลกภายในตัวของเรานี้แล้วเขาจะกระจะปรากฏเป็นโลกวิทูขึ้นมาเดี๋ยวรู้แจ้งโลกหายสงสัยเรื่องโลกโลกนอกโลกในโลกที่ไหนก็ตามใกล้ไกลเมื่อย แ้่พิจารณาเป็นทะขันนี้ตลอดทั่วถึงแล้วจะมีความสุขขึ้นมาในในจุดนี้พิจารณาอย่างไรพิจารณาาตาขันเบื้องต้นเราพิจารณารูปก,กายหลังที่ว่าน,นี่ดูความแปรปวนเราก็ทราบได้ชัดความทุกข์ก็เกิดขึ้นในขันอันนี้พิจารณาให้ดีใจนั้น ตามหลักธรรมชาติแล้วไม่ใช่เป็นผู้สุขไม่ใช่เป็นผู้ทุกข์เป็นผู้รู้เฉยๆถ้าเราพิจารณาให้เขาถึงความจริงจริงๆแล้วต้องเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่นทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังหน้าตาเออมันเป็นใจรักสุขก็เป็นใจลักที่อยู่ในวงสมมูลแล้วเป็นเป็นใจลักด้วยกันทั้งนั้นปัญญาพิจารณาให้ชัดเจนโดยอาศัยธาตุขันนี่แหละเป็นหินรับปัญญาให้คมกล้าขึ้นโดยลําดับ แยกแยะแ,แยกส่วนแบ่งส่วนแห่งร่างกายให้เห็นแต่ยังไม่ตายดูตั้งแต่ตปาดเช่นปาดช้าเนี่ยดูตั้งแต่ในขณะนี้อย่าด่วนให้เขานําเราไปปาดช้าไปสู่เมนเราดูปาาช้าของเราก่อนดูตั้งแต่ข้างนอกข้างในดูเข้าไปโดยละเอียดทั่วถึงผิดจะมีความเพลิดเพลินเ,เมื่อเห็นความจริงของสกุลอากายนี้มากน้อยเพียงไรแทนที่ใจจะมีความอิดหนาละอาใจมีความพ่อถอยอ่อนแอ เศร้าหมองภา,ายในจิตใจหรืออับเฉาไม่เป็นเช่นนั้นยิ่งเป็นความรื่นเริงบันเทิงขึ้นมาจิตใจยิ่งเบาโดยลําดับลำดับเพราะเราเคยไปยึดไปถือสิ่งเหล่าน,นี้มาเป็นเวลาน,นานแล้วโดยที่เราถือว่าเป็นเป็นเราเป็นของเราทั้งท่านติ่กองทุกเต็มอยู่กับความยึดความถือเราก็ไม่ทราบได้แต่เมื่อได้อย่างทราบด้วยปัญญาแล้วความยึดความถือจะทนไปไม่ได้ต้องถอยสลัดออกทันทีทันใดหรือค่อยสลัดออกเรื่อยๆตามอำนาจแห่งปัญญาที่เข้าใจ ท่านเนี่ยว่บพิจารณากองรูปคือร่างกายเวทนาคือความทุกข์เอาความทุกข์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญให้เห็นทั้งที่อาศาัยกายเกิดขึ้นระหว่างกายกับเวทนารบกันเอาเราจะพูดว่ารบกันต่อสู้กันควาชอบช้ำจะเข้ามาสู่กิจของเรา สองอย่างนั้นเขาไม่ทราบความหมายของเขาแต่จิตผู้ทราบความหมายจะได้รับความชอบธรรมถ้าปัญญามไม่สามารถที่จะปิดกั้นไว้ได้จิตใจจะมีความชอบธรรมมากทีเดียวแต่เมื่อเราได้พิจารณากายแล้วไพิจารณาทุกขเวทนาให้เห็นชัดเจนตามความจริงของกายของเวทนาแล้วแทนที่จิตจะบอบช้มกายเป็นจิตที่ผ่องใสขึ้นมามีความสองบตัว สนุกดูทุกขเวทนาได้อย่างอาจฐานผิดกันอย่างนี้การพิจารณาเพียงสองอย่างนี้ก็พอแก่การพิจารณาอยู่แล้วสัญญาเป็นความละเอียดลังขารคือความคิดความปรุงก็ชัว่วขณะขณะแต่สิ่งที่ปรากฏอย่างเด่นชัดก็คือรูปคือกายของเรากับเวทนาที่แสดงตัวอยู่เสมอเสมออย่างหยับหยาบหรืออย่างชาัดเจน ธรทมสนี้ก็พอจะเข้าใจได้เมื่อเข้าใจสองอย่างนี้เรื่องสัญญาคือความเป็นหมายเรื่องกายเรื่องเวทนามันก็แทรกกันไปด้วยปัญญาเหมือนกันจะเข้าใจใน,ในระยะเดียวกันยิ่งเป็นวาระสาคัญคือจะเป็นจะตายจริงๆแล้วนักปฏิบัติจะถอยไปไม่ได้ถอยก็แพ้นี่ เราไม่ต้องการความแพ้ทุกเวทนามีมากมายเพียงไรเราจะต้องต่อสู้ให้เข้าใจถึงเรื่องทุกเวทนาด้วยปัญญาให้เข้าใจเรื่องกายเรื่องเวทนาที่กําลังพัวพันกันอยู่ในขณะนั้นเอาเรียกว่าพัวพันกําลังชุลมุลวุ่นวายกันอยู่ขณะนั้นถ้าาว่าส,สติปัญญาไม่มีก็จะว่าเราทั้งเรานี่แหละเป็นทุกเราทั้งเรานี่แหละจะตาย แล้วเราก็ไม่อยากตายเราก็ไม่อยากเป็นทุกข์อันนี้แหละคือการสั่งสมทุกข์ขึ้นโดยเราไม่รู้สึกตัวแต่ถ้าเราพิจารณาตามความจริงแล้วอาทุกข์ก็ทุกข์มีท่ายให้แสดงขึ้นมาเราเป็นผู้ที่จะฟังเรื่องสัจธรรมคือทุกขสัจเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นที่ไหนค้นดูตามเนื้อตามหนังตามเอ็นตามกระดูกที่ว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์ค้นดูแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรส่วนไหนก็ส่วนนั่นอยู่ตั้งแต่วันเกิดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบนันนี้ไม่มีความเปลี่ยนแปลง ไปจากหนังไปจากเนื้อจากเอ็นจากกระดูกไปเป็นอย่างอื่นมันเป็นความจริงของมันีเช่นั้นทุกสแสดงขึ้นมาก็เป็นความจริงของเขานี่เรียกว่าปัญญาจิตไม่ตายทุกขเวทนาเป็นสิ่งที่ดับได้เกิดได้ดับได้จิตด,ดับไม่ได้จิตจึงทนต่อการพิสูจน์ทนต่อความรู้ที่จะรู้สิ่งต่างๆเพราะจิตไม่ได้ชิดหาย นั่นแหละเราจึงมีทางที่จะต้องพิจารณาด้วยปัญญาของเราให้เห็นชัดเจนเอาตายก็ตายแตกก็แตกผู้ไม่แตกมีอยู่เราจะทราบถึงความแตกดับของเวทนาเอาดับไปเมื่อไหร่ให้ทราบกายจะแตกก็ให้ทราบไม่มีการท้อถอยแตกก่ก็ก็แตกไปอย่าปรารถนาให้เห็นตามความจริงของมันจะแตกก็แตกไปสลายก็ให้สลายไปนี่ชื่อว่าพิจารณาตามความจริงแล้วจะสนุกพิจารณา เห็นความจริงอย่างเต็มสัต์เต็มส่วนแม้ที่สุดน่างกายจะสลายไปเราก็เป็นสุขโตไปอย่างองอาจก้าหารไม่มีความอับเฉาภายในจิตใจเลยนี่เรียกว่าสุขโตด้วยการพิจารณาอย่างนี้มีเป็นประการหนึ่งประการสำคัญก็คือพิจารณาอย่างนี้แหละจนกระทั่งเข้าใจจริงๆในเรื่องขันทั้งห้า คือรูปประขันก็เป็นรูปประขันให้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เวทนาขันก็เป็นเวทนาขันคือกองของเวทนาหมวดของเวทนาจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นั่นสัญญาก็เป็นสัญญาสังขารเป็นสังขารวิญญาณเป็นวิญญาณแต่ละอย่างละอย่างเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้จิตต้องเป็นจิตเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ต่างอันต่างจริงอย่านําไปค่าคราวกันที่จะนาแยกออกด้วยสติปัญญาอันทันสมัยแล้วจากอันก็ต่างจะจริงตามหลักธรรมชาติ ผิดก็จริงด้วยอำน,นาจของปัญญาพิจานาแยกแยกให้เห็นตามความจริงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็จริงจริงทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่จริงทั้งเวลาที่สลายไปกับสลายไปตามความจริงของเขาผิดก็จริงเต็มภูมิของจิตนี่เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วพิจารณาถึงขั้นนี้แล้วเป็นผู้หมดความหวั่นไหว เรื่องการเต็นการตายไม่เห็นมีความหมายอะไรเลยเป็นความจริงแต่และอย่างละอย่างเช่นเดียวกับสิ่งทั้งหลายที่แปรสภาพลงไปเช่นนั้นเนี่ยผู้นี้คือพูดรำชัยชนะไว้ได้อย่างสมบูรณ์แล้วไม่เดือดร้อนเวลาตายธรรมดาธรรมดาเพราะเราพิจารณาให้ถึงให้ ูกตามหลักธรรมชาติธรรมดาไม่ปีนเดียวไม่ฝืนหลักธรรมชาติหลักธรมกธรมดางไปสติปัญญาเดินต่างหลักธรรมชาติทอรรมท่านสอนตามหลักธรมมกธรมชาติท่านไม่ให้ฝืนความจริงเมื่อพิจารณาตามความจริงรู้ตามความจริงแล้วจะไม่มีอะไรฝืนกันเลยต่อยตามความจริงเอาเป็นก็เป็นมีชีวิตอยู่ก็รับผิดชอบกันไปหาไม่แล้วก็ปล่อยไปเสีย เรื่องกังวลวุ่นวายไปทั้งกองได้แก่ธาตุแข่ขันอันนี้ทาราฮเวปันจักขั้นธาตุทาราฮโรจะปุคโรขันตั้งห้านี้แหละเป็นภาระอันหนักยิ่งกว่าภูเขาทั้งลกูกนะแล้วปล่อยวางขันตั้งห้านี้ได้ด้วยปัญญาอันรอบตัวเป็นผู้ดับสนิทในเรื่องทุกข์ทั้งปวง จะหาที่เกิดขึ้นไม่ได้ภายในจ,จิตใจตั้งแต่บัดนั้นต่อไปนั่นแหละท่านเรียกว่าน,นีพพานังปรมังสุขขังคือสุขลน้วนๆไม่ใช่สุขด้วยทุกเวด้วยเวทนาเป็นสุขในหลักธรรมชาติเป็นสุขในจิตที่บริสุทธิ์ไม่จะสุขในสมมุติสุขในวิมุตจึงปรมังสุขขังนี่คือสาระคุณ เราจะเรียกว่านิจจังนิจจะทำคือทำที่เป็นของเที่ยงก็ไม่ผิดไม่มีอะไรจะแย้งภายในตัวเองแล้วคนอื่นไม่สําคัญเรื่องอื่นไม่สําคัญขอให้เจ้าของรู้ตามความเป็นจริงหมดทางที่จะขัดจะแย้งเจ้าของซึ่งเป็นตัวสําคัญคือเจ้าของเองนี้เท่านั้นก็หมดปัญหาไป เนี่ยที่กล่าวเบื้องต้นว่าอย่างที่กีลังถาวรโลกต้องการแล้วสิ่งนี้ก็อยู่ในจุดที่ไม่ถาวรดังที่กล่าวแล้วที่นี้คืออมตะตังได้จะจิตที่ไม่ตายเนี่ยตอนหนึ่งไม่ตายด้วยความหมุนเวียนของอำนาจีิเลสมันถักใสให้ไปสู่ภพต่างๆ ทั้งสุดท้ายที่ชำระไปหมดโดยสิ้นเชิงแล้วเป็นอมตะด้วยความไม่หมุนเวียนนั่นเะราจะเรียกว่าธรรมชาติที่เที่ยงหรือนิพานเที่ยงกับนีิเที่ยงก็อันเดียวกันพิรังถาวรก็ได้แก่อันนี้เป็นที่พึงใจก็ได้แก่สิ่งนี้หมดความหวาดความระแวงอะไรทั้งหมดก็คือธรรมชาติอันนี้ที่ปล่อยตัวเองแล้วโดยโดยสิ้นเชิง คำว่าตัวว่าตัวได้ปล่อยวางโดยสิ้นเิงเนี่ยตัวนั้นเป็นตัวของพิษของภัยตัวของที่เดสตดร้อสวะตัวของกองนี้อย่างทั่วหัวตาต้องเกียดแทงอยู่เสมอเมื่อปล่อยธรรมชาตินี้ได้โดยสิ้นเชิงแล้วยึังไม่มีอะไรที่จะพูดต่อไปอีกถึงเวลาก็ไปอย่างสมายสมายหายห่วงมีชีวิตอยู่ก็อยู่ไปกินไปหลับนอนไปเหมือนกับโลกท,ทั่วไปเมื่อถึงการแล้วก็ไปไม่มีปัญหาอะไรเลย ในความเป็นอยู่กับความตายไปสําหรับผู้ที่สิ้นปัญหาภายในจิตใจโดยสิน้นเชิงแนวเป็นอย่างนั้นนี่แหละคือสาระคุณของมนุษย์เราได้จากศาสนาธรรมสมกบนามที่มนุษย์เป็นผู้มีความเฉลียวฉลาดนำศาสนาธรรมซึ่งเป็นของพระเสริฐเลือ่อโลกมาเป็นช่องทางดําเหนิอหลีกหลบหลีกเลี่ยงทุกทั้งหลายไปได้จนทะลุป,ปุโผงพ้นจากภัยโดยประการทั้งปวง นี่ชื่อว่ามนุษย์ผู้ฉลาดแหลมคมตรงกับที่ว่าสัิตะ,ะประโยชน์ปานังเอตังผู้าาทานอสหาสนาท่านิดให้ปองสายจะมาทั้งบริสุทธิ์แล้วนั่นแหละชื่ว่าเป็นผู้ทรงธรรมสอนพระเจ้าได้ทรงธรรมของพระเจ้าได้ทรงที่จิตทรงที่ใจทรงอยู่ที่นี่เป็นมหาสมบัติการแสดงธรรมก็เห็นมาสมควรขอยุดก่อนพอดีเทปก็หมดนะพอเทปดูน้นแจ๊กนี้